ทำอะไรอยู่
เพิ่งกลับมาจากตลาด
วันนี้จะทำเมนูอะไรเนี่ย
ตาจะทำน้ำพริกกะปิปลาทูทอดให้ดูให้กิน น้ำพริกกะปิมันมีมาแต่โบราณโบราณทุกคนก็ตามกินได้แต่วันนี้ตาจะ มาทำสูตรของตาให้กิน เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของน้ำพริกกะปิของเราว่ามันมีอะไรบ้าง กะปินี่ตาสร้างมาจากใต้นะเพราะว่ามันเป็นกะปิเคยมันมีเนื้อกุ้งปนอยู่ตำออกมาแล้วมันจะทำให้นัว นี่เราก็จะมีพริกส่วนนะแล้วก็กระเทียมไทย เออมะนาว แล้วก็ มะเขือพวงน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแล้วก็ผงชูรส เดี๋ยวเราไปตำกันนะ มาเราใส่เครื่องที่เราจะตำน้ำพริกกะปิกัน พริกกับกระเทียมเราตำให้พอได้ที่ก่อนนะแล้วค่อยใส่น้ำตาลลงไป พริกกระเทียมเราตำได้ที่แล้วนะเราก็มาใส่เครื่องกัน มีกะปิมีน้ำตาลมีผงชูรส มีน้ำปลา ก็มีมะนาว พริกกะปิเราเสร็จแล้วนะเราก็มาบุบมะเขือพวง ใส่ในน้ำพริกบุบ พอแตกๆพอนะ เดี๋ยวเรามาทอดปลาทูกันนะ ปลาทูต้องมาจากแม่กลองนะต้องหน้างอคอหัก
อ่าไม่พูด
เราเอาผักที่ไปทอดชุบไข่ก่อนนะมีมะเขือยาว มีมะระ ก็มีชะอม ก็มีไอ้ผักที่เราจะไปต้มราดกะทิ ก็มีดอกแคมีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีถั่วพู ดอกแคมันต้องเด็ดเกสรมันออกก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่เด็ดแล้วมันเวลาเราไปต้มแล้วมันจะขม เราจะล้างมะระด้วยน้ำเกลือเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ข้ม น้ำที่เราจะต้มนะที่จะต้มไม่ให้ผักกระดำมันมีเคล็ดลับ ต้องใส่เกลือกับน้ำตาลลงไป ผักที่เราลวกเราต้องมาน็อกน้ำเย็นแล้วมันจะเคี่ยว น้ำพริกกะปิปลาทูทอดของตาเสร็จแล้วนะ ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ อยากกินอะไรก็คอมเมนต์มาตาจะทำให้ดู อร่อยต้องลองนะ